สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง รีเซ็ตทำไม อ่า แล้วทำไมต้องรีเซ็ต แล้วไอ้ตัวเลข ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด อ่ะ มันคืออะไร อ่า แล้วมันสำคัญไหม มันต้องอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด เลยหรือเปล่า ไม่จำเป็นครับนะ วันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับ เข้ามาเช็ค ผมได้เปลี่ยนกรองอากาศแล้วนะครับ เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ หลังจากการซ่อมบำรุงนะครับ เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำเสมอคือ การใช้ Doctor เอ พี ไอ นะครับ ในการรีเซ็ตนะครับ ผมเลือกไปที่ Honda ร้อยสิบ เวฟ ร้อยสิบ นะครับ ร้อยยี่สิบห้า สเต็ป สี่ห้า เพราะรถคันนี้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ อ่า เข้าไปเชื่อมต่อ ผมก็จะรีเซ็ตรหัสผิดปกติ เพราะว่าผมได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ก็รีเซ็ตบอกกล่องก่อนว่า ผมได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ เปลี่ยนกรองอากาศใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็หลังจากการรีเซ็ตนะครับ คุณก็จะได้ แอล ที เอฟ ค่า แอล ที เอฟ ที่เป็นตัวเลข ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นะครับ โหมดหนึ่งนะครับ ตัวเลขนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขับไปปั๊บ ค่า แอล ที เอฟ มันจะไม่อยู่ตรงนี้หรอก มันก็จะผันแปรไปตามสภาวะของเครื่องยนต์และอุปกรณ์ส่วนร่วมนะครับ คันนี้ คันนี้ได้เปลี่ยนกรองอากาศแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนกรองอากาศ ได้เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ อ่า เปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ขับขับไปปั๊บเนี่ยครับ สักกิโลสองกิโลเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย ตัว โอ ทู Sensor เนี่ย จะเป็นตัวประมวลผลว่าควรที่จะให้หัวฉีดเพิ่มน้ำมันหรือลดน้ำมันนะครับ มันก็อยู่ที่เชื้อเพลิงด้วย ว่าคุณเติมน้ำมันประเภทไหน แก๊สโซฮอล์เก้าห้า เก้าหนึ่ง เบนซินนะครับ โอ ทู ตัวเนี้ยจะประมวลผลว่าตอนเนี้ยการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ การเผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ยเหลือออกซิเจนเท่าไหร่ เหลือออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ ค่ามาตรฐานที่ Honda เขาเคลมมาให้ก็ สิบสี่จุดเจ็ด ต่อหนึ่งถึงสิบห้า อ่า ครับ ประมาณนั้น ถ้ามันไม่ถึงหรือมันน้อยไป เขาก็จะสั่งหัวฉีดให้เพิ่มเวลาการฉีดหรือลดเวลาการฉีดตามความเหมาะสมของสภาวะเครื่องยนต์และอุปกรณ์ส่วนร่วม อ่า ทีนี้ไม่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปซีเรียสกับค่า แอล ที เอฟ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นะครับ เพราะว่าการที่ผมกดรีเซ็ตไปเมื่อกี้นะครับ เป็นการบอกกล่อง บอกกล่องให้ให้เริ่มคำนวณมาคุยกันดีกว่า การรีเซ็ตเป็นการบอกกล่องให้เริ่มคำนวณการจ่ายน้ำมัน เอ้ย คำนวณการจ่ายน้ำมันถูก คำนวณใหม่นะครับ ให้เริ่มคำนวณใหม่ว่า ควรที่จะชดเชยน้ำมันไปทางบวกหรือทางลบ แค่นั้นเอง ตัวเลขมันจะเป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด ไม่ใช่ปัญหาถ้ารถมันขับดี ตัวเลขมันจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็แล้วแต่ ว่ากล่องมันไอ้ โอ ทู จะรายงานไปบอกกล่องว่าเลขเนี้ยมันต้องคำนวณประมาณนี้ ต้องเพิ่มน้ำมันประมาณนี้อ่ามันถึงจะขับดี ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมัน เพราะว่าขับขับไป แอล ที เอฟ มันเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด เสมอไปนะครับ เออ พอ พอ พอเข้าใจเนาะ อ่า ถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ เอาแบบเจาะเจาะแต่เจาะเจาะก็ผมไม่ถนัดอ่ะ ผมถนัดแค่ให้คุณรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ ถ้าเราเป็นช่างด้วยกันนะ มันทำงานแบบนี้ มันคิดแบบนี้ แล้วคุณไปต่อยอดเองนะครับ คำปรึกษาบางครั้ง ผมไม่สามารถชี้นำได้ว่า ช่างต้องเปลี่ยนไอ้นี่ไหม ต้องเปลี่ยนไอ้นี่ไหม ผม ผมจะให้หลักการไป แล้วบอกการทำงานไป คุณเป็นช่างคุณต้องวิเคราะห์ให้เป็น คุณต้องวิเคราะห์ให้ได้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าว่ามีโอกาสได้ความรู้ใหม่ ได้อาการใหม่ๆ ผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้แหละ อืม เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะ ผมไม่ได้เป็นคนอวดเก่งนะ ผมไม่ได้อวดเก่ง ผมไม่ได้รู้มาก แต่ว่าบางครั้งการสื่อสารเป็นภาษาง่ายๆ ที่จะทำให้ช่างไปต่อได้ในอาชีพนี้ และลดระบบหัวฉีด อืม เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไวครับ บางครั้ง คำอธิบายผมอาจจะทำให้ช่างบางคนถึงบางอ้อได้นะครับ ช่างอายุหกสิบกว่าก็โทรมาขอบคุณ ดูคลิปผมแล้วเข้าใจแล้วมี กำลังใจไปต่อในอาชีพช่างผมก็ ยินดีครับ ยินดีนะครับ อืม โอเคครับ ช่างแจ็คพะเยาเกิดมาได้ เพราะ ใหญ่โพงกุม หัวหน้าเผ่า เอ พี ไอ Tech ความรู้ได้มาจากพี่ใหญ่ อาจารย์โก เอ พี ไอ ครับ ช่างโก เอ พี ไอ อ่า นั่นคือผู้จุดประกายให้ผม มาทำหัวฉีดแบบ แบบมีตัวเลข และขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังผม นะครับ พี่ใหญ่ปงกุมช่างโก เอ พี ไอ บอส บอส เจ้าของบริษัท เอ พี ไอ อาจารย์โกเหมือนกันครับ มีสองโกนะครับ คุณวินนะครับ อาจารย์กิตติศักดิ์และ บุคลากรในบริษัท เอ พี ไอ Tech ทุกท่าน ที่ให้โอกาสผม นะครับ ได้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของบริษัท เอ พี ไอ Tech ขอขอบคุณครับ ผมจะกระจายความรู้ให้มากที่สุด ขอบคุณครับ